สวัสดีครับ ผม BaipoolWaveZing หนึ่งหกแปด ครับผม ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว BaipoolWaveZing ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ อ่า ก็ ตอนนี้นะครับ อ่า หนึ่งอาทิตย์ จะลงคลิปทุกวันอาทิตย์นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยมีรุ่นรวยทันใจหนึ่งหกแปดเข้ามานะครับ ที่ผมจะเอามาเข้าในช่องนะครับ ผมอาทิตย์หนึ่งผมอาจจะลง วันเสาร์ วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งจะลงสองคลิปนะครับ เสาร์ วันเสาร์จะลงคลิปรุ่นรวยทันใจหนึ่งหกแปดนะครับ ส่วนวันอาทิตย์จะลงเป็นรุ่นมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆโอเคกันไหมครับ ถ้าโอเคกดหนึ่งใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากให้เป็นยังไงอะไรยังไง คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมพร้อมรับฟังทุกอย่างนะครับ ทุกคำติชมของพี่ๆเพื่อนๆชาว BaipoolWaveZing กันนะครับ อ่า มาวันนี้เข้าเรื่องเลย ก็ อยากจะบอกว่าตอนเนี้ยรุ่นมงคลหนึ่งหกแปดอะ ดังไกลไปถึง ต่างประเทศแล้วนะครับ อ่า จะไม่ใช่แถบเพื่อนบ้านเราแล้วนะ ตอนเนี้ยดังไกลไปถึงเมือง ยู เอส เอ แล้วนะครับ หรือว่าสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ตอนเนี้ยจะมีอยู่สอง สองรุ่นที่ กำลังดังเลย คือมงคลหนึ่งหกแปดกับรวยทันใจหนึ่งหกแปดนะครับ สองรุ่นนี้นะครับ อ่า เชื่อไหมว่าตอนเนี้ย พี่ที่อยู่อเมริกานะครับ ได้ทำการเช่าหานะครับ รุ่นมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ กับรุ่นรวยทันใจหนึ่งหกแปดนะครับ เช่าจากผมไปสองรุ่นนี้นะครับ อ่า ตอนเนี้ยเตรียมของรอส่งนะครับ อ่า อืม บอกได้เลยว่า บันเทิงหน้าหนึ่งแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ สองรุ่นเนี้ย บอกได้เลยว่า ไปไกลแน่นอนนะครับ ราคาหลักหมื่นขึ้นแน่นอนนะครับ พูดได้เลยเนื้อล่างๆกลางๆนะครับ หลักหมื่นแน่ๆ อ่า มาเข้าเรื่อง คือคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาแบ่งปัน อ่า แบ่งปันเช่าหา แล้วก็จะมีทีเด็ดนะครับ ก็คือเดี๋ยวยังไม่บอก ยังไม่บอก เดี๋ยวแค่ลง ลงรูป ตอนหน้าปกคลิปพอ <laughs> ห้ามกอเด็ดขาดนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะพยายามพูดให้เร็ว ส่องให้เร็วนะครับ จะได้ไปดูทีเด็ดกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ อ่ะ มาเข้าสู่เหรียญแรกที่จะมาแบ่งปันเลย ตอนแรกผมเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าเหรียญเลยนะครับ สิบ ประมาณสิบห้าได้นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่หก นะครับ ผมเลยเอาเลขตอง แตกมา ออกมาแบ่งให้นะครับ ตอนแรกผมมีเลขตองเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้านะครับ เลขหก เลขเจ็ด อ่า หนึ่งถึงเจ็ด ผมเปิดหมดเลย นะครับเปิดหมดเลยโดนปิดหลังบ้านหมดเลยนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่เลขตองหกนะครับ อ่าเหลือแค่ตองหก ตองแปดผมไม่ปล่อยกับตองหนึ่งสองเหรียญผมไม่ปล่อยนะ อ่า ตอนนี้เลขตองผมเหลือแค่ ดีบุกกรรมการตองหนึ่ง อ่าอัปปาก้ายาแดงกรรมการตองหนึ่งแล้วก็อัปปาก้ายาน้ำเงินตองแปดอันเนี้ยสามองค์เนี้ยผมจะไม่ปล่อย แต่ผมจะมาเปิดแบ่งปันนี่ตองหกกับเลขหนึ่งตัวเดียวใครรอคอยรับชมได้เลยนะโอเคครับมาเข้าเรื่องเลยจะได้ไปกันอย่างไวๆนะครับ มา ตอนนี้ราคาขยับไปไกลนะครับตอนนี้ขยับไปไกลมากๆผมจะยังยังไม่ขึ้นมากนะครับจะได้มีแรงเช่าหากันได้นะอ่ามาเลยรุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นนี้เนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อดีบุกหน้ากากทองทิพย์บล็อกทองคำนะครับ ดูงานหน้ากากบล็อกทองคำด้วยสวยจริง โอ้โห สวยมากนะครับรุ่นนี้มงคลหนึ่งหกแปดนะครับรวยทางเดียวนะครับ แล้วตอนนี้คือดังไปถึงอเมริกาแล้วนะ นะครับ เก็บได้เก็บนะผมพูดตรงๆเลยตอนนี้ผมก็เก็บไว้เยอะมากนะครับ เก็บไว้ถือว่าเยอะเลยนะครับเยอะจริงนะครับ อ่ามาชมเลขโค้ดหน่อยตอบพอพานด้านซ้ายเลขโค้ดต่อด้านขวานะครับผม เลขโค้ดเจ็ดสองนะครับเป็นบล็อก อ่าสายฟ้าโอ้โหดูสวย เหรียญไหนที่มีตำหนิราคามักจะแพงนะครับ บอกได้เลย โหดูไก่ อ่ะ มาเปิดแบ่งเปิดแบ่งปันเลย อ่าจริงๆองค์นี้นะครับราคาเขาเล่นหากันอยู่ สองพัน กว่าแล้วนะ เนี่ยเนื้ออ่าไม่ใช่กรรมการด้วยธรรมดาไป สองพัน กว่าแล้วนะแต่หนู ใช้แทนคำว่าหนูเลยแต่หนู เปิดราคาให้เลยที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รวมส่งให้ฟรีนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รวมส่งให้ฟรีนะครับถ้าถูกใจแคปหน้าจอแล้ว ทักมาด้านล่างได้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคขอบคุณครับมาไปกันอย่างเร็วๆมาต่อไปเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาม่วงขอบขาวนะครับทีเด็ดของเหรียญนี้คือ เป็นบล็อกหูขีดอีกแล้วผมไปหาเจอมาอ่าเลยมาเอาไปแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆกันดีกว่านะครับ หูดูหูขีดสองขีดด้วยนะครับ โอ้โอ้เกือบหลุดมือเกือบหลุดมือหลวงพ่ออย่าพึ่งครับ ดูโอ้โห จมูกร้อยนะครับเหรียญนี้แถมเป็นบล็อกหูขีดด้วย อ่าเหรียญเนี้ยผมบอกตรงๆเลยว่าผมไปเช่ามาในราคา สองพันหนึ่งร้อย นะ จริงๆผมไปเช่ามา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับแต่ผมเอามาแบ่งปันให้ผมเอาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย พอ ผมยอมขาดทุนเลยนะครับเอาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย พอนะครับเพราะว่าตอนนี้พระผมเยอะผมเลยเอามาแบ่งปันกันดีกว่านะครับ อ่า หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีถ้า ถูกใจแคปหน้าจอแล้วทักมาด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคขอบคุณครับ มาต่อไปเป็นเนื้ออัปปาก้าเหมือนกันเนื้ออัปปาก้ายาน้ำเงินขอบแดงนะครับ อ่า หูดูที่หูหูเหรียญ ดูที่หูเหรียญ โหปิ้นนิดๆสวยเลยนะครับจมูกร้อยนะครับ เอ๊ะภาพไม่ค่อยชัดเลย อ่าจมูกร้อยนะครับจมูกร้อยนะ จมูกร้อยนะครับดูยาเงาเงาเลยนะครับ อืมเลขโค้ดสี่เจ็ดแปดนะครับสี่เจ็ดแปด ชมด้านหลัง สี่เจ็ดแปด บล็อกสายฟ้าด้วยนะครับตอกพอพาน เป็นไก่แก่นะครับผม ผมชอบตัวหนังสือมงคลหนึ่งหกแปดมากๆเลย โอ้โหดู อืม ดูขอบเหรียญโอ้โห ซีดเลย อ่ะมาองค์นี้น้องเปิดราคาให้เลยนะครับ อยู่ราคาที่ สองพัน ถ้วน สองพัน ถ้วนรวมส่งให้ฟรีนะครับ อ่า สองพัน บาทแบงค์เทาสองใบพอนะครับส่งให้ฟรีเลยอ่าถูกใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคขอบคุณครับ มาต่อไปเป็นเลข วิธีของเลขตองแล้ว เลขตองหกนะครับเนื้อนี้คือเนื้ออัปปาก้ายาขาวขอบเขียวนะครับเลขหกหกหกนะครับ มาชมกันเลยดีกว่าดูจมูกกันก่อนเลยอันดับแรก อือหือ เหรียญเนี่ยน้องเอามารับมาแพงนะครับเหรียญนี้น้องรับมาแพงอยู่ นะครับแต่จะเอามาแบ่งปันกันเพราะว่าเลขคู่ผมเก็บครบหมดแล้วผมเลยเอาเลขตองมา แบ่งปันดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เลขคู่เลขตองหายากมากๆนะครับบอกได้เลยแต่ผมกล้าเอามาปล่อย กล้ามาปล่อยแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ โอ้โหดูจมูกหกหกหกนะครับเหรียญนี้ โอ้โหดูตัวเลขตอกสวยจริงนะครับ สายฟ้าไก่แก่ ชมตัวหนังสืออีก หื โดนใจมากๆนะครับมงคลหนึ่งหกแปด อ่ะองค์เนี้ยน้องรับมา น้องรับมาอยู่สามพัน สามพันสามร้อยนะครับ เหรียญนี้เลยนะน้องรับมา สามพันสามร้อย นะครับทำไมถึงแพงเพราะว่าเลข เลขหายากนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเลขเลขเบิ้ลเลขตองเลขตัวเดียวหายากนะครับแต่อยู่ที่ผมหมดแล้ว <laughs> ผมเลยมาเอามาแบ่งปันดีกว่าเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายคน ทักมาสอบถามผมเยอะมากเลยปล่อยไหมครับเลขนี้เลขเบิ้ลเลขตองเลขเดี่ยวปล่อยไหมครับก่อนหน้านั้นผมคือไม่ปล่อยเลยนะผมเก็บยาวๆเลยแต่มาวันนี้มาผมอารมณ์ดีมาผม เปิดให้เลยนะครับเลขตองอ่ะองค์นี้น้องเอามา สามพันสามร้อย น้องปล่อยแค่ สามพันหนึ่งร้อย พอ สามพันหนึ่งร้อย รวมส่งให้ฟรีถูกใจแคปได้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบขอบคุณครับ มาต่อไปเลขตัวเดียวกันเนื้ออัปปะก้ายาขาวขอบเขียวองค์นี้น้องรับมาแพงเหมือนกัน ราคาพอๆกับเลขตองหกเลย นะครับ number one อยู่แล้วนะครับ โอ้โหดู number one อยู่แล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ เราจะไปกันอย่างไวนะครับจะได้ไปดูทีเด็ด นี่หมายเลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ จ่าฝูงนะครับเลขนี้นะครับ โอ้ยดูตัวเลข โอ้โห นะครับ อ่ะองค์เนี้ยน้องรับมา สามพันห้าร้อย บอกตรงเลย น้องเอามา สามพันห้าร้อย น้องแบ่งให้เลยเอาแค่ สามพันสามร้อย ยอมขาดทุนเลยเอาแค่ สามพันสามร้อย พอเลขหนึ่งตัวเดียว อ่าถูกใจแคปได้เลยนะครับ สามพันสามร้อย บาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบขอบคุณครับ มาเหรียญนี้เลยกระไหล่ทองยาแดงนะครับ เนื้อนี้เป็นกระไหล่ทองลงยาแดงหลังไม่คุยพื้นนะครับ โอ้โหสวยจริง โอ้โหสีแบบ โอ้โหหนึ่งสองสองนะครับ อ่ะองค์นี้ น้องขอยังไม่เปิดราคาดีกว่า <laughs> เห็นแล้วเสียดายนะครับถ้าอยากได้จริงๆทักมาได้เลยนะครับ มา อ่า มาชมทีเด็ดก่อนเลยนะครับก็คือนะครับอ่าเนื้อนี้เนื้อเนี้ยเป็นเนื้อ ปีกเครื่องบินชุบไทเทหน้ากากเงินนะครับ สร้างแค่สี่สิบห้าเหรียญเท่านั้นนะ สร้างแค่สี่สิบห้าเหรียญเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเนื้อนี้เป็นรายการแถมจากผู้ที่จองเนื้อทองคำนะครับ อ่า สมมุติว่าผมจองเนื้อทองคำมาหนึ่งเหรียญ ผมจะได้เหรียญแถมก็คือ เนื้อนี้ไทเทหน้ากากเงินห้าเหรียญ นวะ อ่า หน้ากากทองคำอีกหนึ่งเหรียญ ก็ทั้งหมดจะได้รับพระ อ่า ห้า หก เจ็ดเหรียญนะครับ จะได้รับพระทั้งหมดเจ็ดเหรียญนะครับ สำหรับผู้ที่จองเนื้อทองคำนะครับ อ่า เนื้อนี้ห้าเหรียญ นวะหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญ อ่า สร้างแค่สี่สิบห้าเหรียญ ถ้าตามใบ ใบรายการนะครับ เนื้อทองคำจะสร้างแค่เก้านะครับ เนื้อทองคำจะสร้างแค่เก้าเหรียญเท่านั้นนะครับ แต่หลังจากที่เหมือน ทำใบรายการออกมาเสร็จแล้วนะครับ มีผู้ที่จองขอจองเพิ่มนะครับ เนื้อทองคำก็จะอยู่ราวๆประมาณสร้างเพิ่มมาอีกประมาณสิบ สิบแปด สิบเก้าเหรียญนะครับ จะประมาณนี้นะ ผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อืม แต่บอกได้เลยว่าน้อยมากๆนะครับ อ่า เหรียญเนี้ย นะครับ เหรียญเนี้ย รอส่งไปเมืองนอกนะครับ เพราะว่าพี่ที่อเมริกาเขาปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหรียญนี้ที่ตอนนั้นผมจะเอามาเปิดแล้วผมทำใจไม่ได้ อ่า มาชมกันก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวจะนาน ไม่อยากให้เกินสิบห้านาที โห ดู โอ้ย คมชัดทุกจุดนะครับ โห ดูด้านหลังกัน โห ดู หืม เลขโค้ดสามหกด้วยนะครับ รวมกันได้เก้านะครับ โห ดูรายละเอียด โห ผมเห็นแล้ว ผมยังเสียดายเลยนะ แบบไทเทจริงๆเลยนะครับ อ่ะ <coughs> เหรียญเนี่ย พี่เขาขอเช่าต่อผม ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ แล้วประเด็นไม่ได้อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ เหรียญนี้เตรียมไปอยู่ที่เมือง ยู เอส เอ นะครับ จบไปในราคา หมื่นเจ็ดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อ่า ถือว่า พี่โชคดีมากๆนะครับ จริงๆผมไม่อยากเปิดเลย แต่ ไม่เท่าไหร่ พอดีผม อ่ะ พอดีเลย ผมอะ ที่ผมเคยบอกว่าผมมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่เลย แต่เหรียญนี้ผมรับมาแพงนะ แต่ผมไม่ปล่อยนะ บอกได้เลยว่าเหรียญนี้ผมรับมาแพงมากๆนะครับ องค์นี้จะเลขโค้ดสามสิบนะครับ เลขโซนวันเกิดนะครับ มาชมกันเลยดีกว่า สีจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เหรียญจะหนา โหดู หน้ากากสนิทหมดเลยนะครับ สร้างแค่สี่สิบห้าเหรียญเท่านั้นนะ โหดูดู แล้วตอนเนี้ยผมบอกกล้าพูดได้เลยว่า ยังเห็นไม่ครบทุกเลขนะครับ ของเนื้อนี้นะ ผมยังเห็นไม่ครบทุกเลขนะครับ เท่าที่ผมเห็นจะมีเลขสี่สิบสี่องค์หนึ่ง แล้วก็เอ่อเลข น่าจะเลขหลักเดียวมั้งนะ ที่ผมเคยเห็นนะ คือเหรียญเนี้ยหายากมากๆนะครับ แล้วก็คนที่มีเขาก็ไม่เอามา ไม่มาเอามาโชว์กันเลยนะ เขาเก็บจริงๆนะ เขาเก็บจริงๆนะ อ่ะผมบอก บอกให้เลยว่าผมเช่ามาในราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับ ผมเช่ามาในราคา สองหมื่น บาท อ่ะผมพูดจริงๆ ผมเช่ามา สองหมื่น บาทนะครับ ทำไมผมถึงกล้าเช่า เพราะว่าเนื้อเนี้ยหายากสร้างน้อยจริงๆ สร้างน้อยกว่าเนื้อเงินกรรมการธรรมดา เอ้ย เนื้อเงินกรรมการอีกนะครับ เนื้อเงินกรรมการสร้าง ห้าเก้า เหรียญ แต่เนื้อนี้ปีกเครื่องบินสร้างแค่ สี่สิบห้า เหรียญ อ่ะ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงผมพูดจริงๆ ผมเช่ามา สองหมื่น บาทนะครับ เช่ามาเมื่อเดือนที่แล้วด้วยนะครับ หายากจริงนะครับ เหรียญนี้ ทีเด็ดผมบอกได้เลย ใครมีต้องเก็บนะครับ ใครมีก็โชคดีจริงๆนะครับ แต่ที่รู้ๆอยู่ที่ผมสองเหรียญ แต่เหรียญนี้ไปอยู่อเมริกา แต่เหรียญนี้ยังอยู่ที่ผม ผมไม่เปิดไม่แบ่งนะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวเลย ผมเก็บยาวๆเลยนะครับ ผมจะไปเลี่ยมทองใส่ห้อยคอแล้ว เพราะว่าปกติอ่ะผมจะห้อยคอเป็นเนื้อนี้ เนื้อเงิน เนื้อเงินกรรมการนะครับ เนื้อเงินยาเขียวกรรมการนะครับ สร้างห้าเก้านะครับ องค์นี้ไม่ได้ปล่อยนะ อันนี้ผมห้อยติดตัวทุกวันเลยนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ที่เอามาแบ่งปันกันก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปในวันอาทิตย์หน้าได้เลยนะครับ ผมจะมีเลขตัวเดียวแบ่งปัน เออ เลข เลข เอ่อ เลขเดียวกับเลขเนี้ย ถ้าพี่ๆเพื่อนๆติดตามผมอยู่นะ เลขนี้เลขโค้ด เลขอะไรนะครับ เหรียญต่อไปเป็นเนื้อ อ่ะบอกให้เป็นเนื้ออัปปาก้ายาน้ำเงิน เลขเดียวกับองค์นี้ ที่ได้ที่หนึ่ง เลขเดียวกันกับองค์นี้นะครับ ที่ได้ที่หนึ่ง แต่เป็นเนื้ออัปปาก้าธรรมดานะครับ เลขตัวเดียวบอกได้เลยใบแค่นี้ อ่า อ่า รอติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้มาปุ๊บผมอาจ อาจจะลงเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ว่าจะเด็ดจะสุดกว่าคลิปที่ผ่านมาไหม อ่า โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไปที่ทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ บายบาย